เรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า เป็นไปก็เรียกมัตสึทาเกะนะ อันนี้ก็มัตสึทาเกะเหมือนกัน เพราะว่าแอนทานคนเดียวนะคะ ทุกคนทานคนเดียวทานมื้อเดียวนะคะ จะทำอาหารแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นทุกคนจะไม่ทำเยอะนะคะ จะไม่ทำเยอะทำเมนูง่าย ๆนะคะ ทำแค่หนึ่งมื้อนะ เพราะว่า กินแบบหลากหลายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า
ไข่ดาวไม่มีนะจ๊ะ มีแค่ผัดกะเพราไก่ค่ะ <laughs> วันนี้จานใหญ่เลยนะคะ เป็นจานแบบ
เมนูง่ายๆ อาหารจานด่วนนะคะแค่หนึ่งมื้อนะ เพราะว่า กินแบบหลากหลายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า เนาะแต่มันไม่มีทุกคนอยากจะมีใบโหระพามันก็ไม่มีนะคะ โมนไปก็เรียกมัตสึทาเกะนะ อันนี้ก็มัตสึทาเกะเหมือนกันให้เข้ากันพอเห็ดสุกแล้วเราถึงจะปรุงเครื่องนะคะ ผัดไปก่อนเลยจ้า เห็ดนี้เก็บมานะจ้า เห็ดนี้เก็บมาเองนะ กับพริกแห้งนะคะ พริกสดก็หมดค่ะทุกคนจ๋า พริกสดแอนแช่แข็งไว้นะคะ พริกสดก็หมด มีแต่ พริกแห้งค่ะ ไม่เป็นไร เป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่ มีเก็บเห็ดเนาะอันนี้เป็นเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ มัตสึทาเกะคราวที่แล้วที่จะไปเคร่งเครียดแบบว่าตามสูตรเป๊ะเลยก็ไม่ได้นะคะ เรามาอยู่ต่างเมืองกันไปก็เรียกมัตสึทาเกะนะ อันนี้ก็มัตสึทาเกะเหมือนกัน
ไข่ดาวไม่มีนะจ๊ะ มีแค่ผัดกะเพราไก่ค่ะ <laughs> วันนี้จานใหญ่เลยนะคะ เป็นจานแบบ
เมนูง่ายๆ อาหารจานด่วนนะ จะไปเคร่งเครียดแบบว่าตามสูตรเป๊ะเลยก็ไม่ได้นะคะ เรามาอยู่ต่างเมืองไว้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะตำกระเทียม จะไปเคร่งเครียดแบบว่าตามสูตรเป๊ะเลยก็ไม่ได้นะคะ เรามาอยู่ต่างเมืองกันไปก็เรียกมัตสึทาเกะนะ อันนี้ก็มัตสึทาเกะเหมือนกัน ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วหวานนะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมตบท้ายจ้า ที่จริงก็ว่าจะใส่แค่เครื่องในจานที่แอนโชว์ให้ดูนะคะ ทุกคน แต่พอผัดไปแล้วรู้สึกแบบ มันอยากจะมีแบบใบกะเพราไก่ให้ เป็นแบบไก่สับก่อนนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดกับพริกลงไปเลยจ้า ผัดให้เข้ากันพอเห็ดสุกแล้วเราถึงจะปรุงเครื่องนะคะ ผัดไปก่อนเลยจ้า เห็ดนี้เก็บมานะจ้า เห็ดนี้เก็บมาเองนะ แล้วจ้า พี่ๆมาดามรักษาสุขภาพกันด้วยนะ บางที่ก็หิมะตกแล้วนะคะ โอเค ทานข้าวกันจ้าทุกคนจ้า ให้เข้ากันพอเห็ดสุกแล้วเราถึงจะปรุงเครื่องนะคะ ผัดไปก่อนเลยจ้า เห็ดนี้เก็บมานะจ้า เห็ดนี้เก็บมาเองนะ ค่ะวันนี้เราทานอาหารจานด่วนค่ะ ส่วนผสมก็มีอกไก่นะคะ แล้วก็มีพริกกระเทียมเป็นกะเพรานะคะ ใช้พริกแห้งนะ มีหอมเป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่ มีเก็บเห็ดเนาะอันนี้เป็นเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ มัตสึทาเกะคราวที่แล้วที่จริงก็ว่าจะใส่แค่เครื่องในจานที่แอนโชว์ให้ดูนะคะ ทุกคน แต่พอผัดไปแล้วรู้สึกแบบ มันอยากจะมีแบบใบกะเพรา ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วหวานนะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมตบท้ายไก่ให้ เป็นแบบไก่สับก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดกับพริกลงไปเลยจ้า ผัดทำแค่หนึ่งมื้อนะ เพราะว่า กินแบบหลากหลายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า
ง่ายๆสไตล์แอนนี่ วันนี้เสนอเมนูกะเพราจ้า ผัดกะเพราไก่ค่ะ ผัดกะเพราไก่
แดงทานเข้าไปแล้ว มันดีต่อร่างกายทุกคนช่วงนี้หนาวมากๆนะคะ ฝนตกตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า วันนี้ก็ทานเผ็ดนิดนึงนะคะ เป็นผัดกะเพรานะคะ ขยี้กับพริกแห้งนะคะ พริกสดก็หมดค่ะทุกคนจ๋า พริกสดแอนแช่แข็งไว้นะคะ พริกสดก็หมด มีแต่พริกแห้งค่ะ ไม่เป็นไร แอนก็ซื้อมายกถุงนะคะ แพงมากๆ แพงมากๆทุกคน กินทั้งอาทิตย์เลยนะคะ กินครั้งเดียวให้มันหายอยากทุกคน ต่อไปก็มาใช้คลิปยาวเนาะ ก็จะมีเมนูเยอะหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ปั่นอกไก่เสร็จแล้วก็มาค่ะ ที่จริงก็ว่าจะใส่แค่เครื่องในจานที่แอนโชว์ให้ดูนะคะทุกคน แต่พอผัดไปแล้วรู้สึกแบบ มันอยากจะมีแบบใบกะเพรา เครื่องนี้ดีมากๆทุกคน เครื่องบดมินินะคะ คือสะดวกสบายมากๆเป็นไปก็เรียกมัตสึทาเกะนะ อันนี้ก็มัตสึทาเกะเหมือนกัน แอนก็ซื้อมายกถุงนะคะ แพงมากๆ แพงมากๆทุกคน กินทั้งอาทิตย์เลยนะคะ กินครั้งเดียวให้มันหายอยากทุกคน ต่อไปก็มาใช้ไว้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะตำกระเทียมนะคะ ทุกคน นานๆแอนจะได้กินนะ ผัดกะเพรานะคะ นานๆจะได้มีใบกะเพรากินนะคะ ปกติแล้วจะกินใบโหระพาทุกคน คราวที่แล้วให้เข้ากันพอเห็ดสุกแล้วเราถึงจะปรุงเครื่องนะคะ ผัดไปก่อนเลยจ้า เห็ดนี้เก็บมานะจ้า เห็ดนี้เก็บมาเองนะ เป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่ มีเก็บเห็ดเนาะอันนี้เป็นเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ มัตสึทาเกะคราวที่แล้วที่แอนก็ซื้อมายกถุงนะคะ แพงมากๆแพงมากๆทุกคนกินทั้งอาทิตย์เลยนะคะ กินครั้งเดียวให้มันหายอยากทุกคนต่อไปก็มาใช้
ง่ายๆสไตล์แอนนี่วันนี้เสนอเมนูกะเพราจ้าผัดกะเพราไก่ค่ะ ผัดกะเพราไก่
จะขึ้นตามต้นมอสนะคะ นี่เลยปรุงเครื่องแล้วจ้าปกติเลยค่ะ น้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลนิดนึง
ง่ายๆสไตล์แอนนี่วันนี้เสนอเมนูกะเพราจ้าผัดกะเพราไก่ค่ะ ผัดกะเพราไก่
คลิปยาวเนาะก็จะมีเมนูเยอะหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ปั่นอกไก่เสร็จแล้วก็มาค่ะ ถอดเป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่ มีเก็บเห็ดเนาะอันนี้เป็นเห็ดมัตสึทาเกะนะคะ มัตสึทาเกะคราวที่แล้วที่แอนข้าวกันนะคะ อยู่ให้มีความสุขทานให้อร่อยค่ะ ทุกคนจ๋าอยู่ให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกออกมาเลย ละเอียดเลยนะคะ เครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งกระทะช่วง รอไก่นะคะ ตั้งกระทะจะขึ้นตามต้นมอสนะคะ นี่เลยปรุงเครื่องแล้วจ้าปกติเลยค่ะ น้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลนิดนึงค่ะวันนี้เราทานอาหารจานด่วนค่ะ ส่วนผสมก็มีอกไก่นะคะ แล้วก็มีพริกกระเทียมเป็นกะเพรานะคะ ใช้พริกแห้งนะ มีหอมให้เข้ากันพอเห็ดสุกแล้วเราถึงจะปรุงเครื่องนะคะ ผัดไปก่อนเลยจ้า เห็ดนี้เก็บมานะจ้า เห็ดนี้เก็บมาเองนะ ทำแค่หนึ่งมื้อนะ เพราะว่า กินแบบหลากหลายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า เป็นไปก็เรียกมัตสึทาเกะนะ อันนี้ก็มัตสึทาเกะเหมือนกัน จะขึ้นตามต้นมอสนะคะ นี่เลยปรุงเครื่องแล้วจ้าปกติเลยค่ะ น้ำปลาน้ำมันหอยน้ำตาลนิดนึงโมเมนต์นี้ก็คือแบบอะไรก็กินไปก่อนเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปใช้ได้แหละทุกคนหน้าตาน่าทานมากๆ เสร็จแล้วจ้ามาทานข้าวกันนะคะ อยู่ให้มีความสุขทานให้อร่อยค่ะ ทุกคนจ๋าอยู่ให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ช่วงนี้ฝนเริ่มตกไว้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะตำกระเทียมเมนูง่ายๆนะคะ มากๆนะคะ ฝนตกตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า วันนี้ก็ทานเผ็ดนิดนึงนะคะ เป็นผัดกะเพรานะคะ ขยี้ค่ะ ที่จริงก็ว่าจะใส่แค่เครื่องในจานที่แอนโชว์ให้ดูนะคะ ทุกคน แต่พอผัดไปแล้วรู้สึกแบบ มันอยากจะมีแบบใบกะเพราก็คือไม่เน้นนะคะ ทุกคนจ๋า ขอให้แต่ว่าทำอร่อยแล้วก็มีวัตถุดิบในการทำเท่านั้นก็พอเนาะ เราแบบว่าแล้วจ้า พี่ๆมาดามรักษาสุขภาพกันด้วยนะ บางที่ก็หิมะตกแล้วนะคะ โอเค ทานข้าวกันจ้าทุกคนจ้า วันนี้เราทานอาหารจานด่วนค่ะ ส่วนผสมก็มีอกไก่นะคะ แล้วก็มีพริกกระเทียมเป็นกะเพรานะคะ ใช้พริกแห้งนะ มีหอมออกมาเลย ละเอียดเลยนะคะ เครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ตั้งกระทะช่วงรอไก่นะคะ ตั้งกระทะนะคะ ทุกคนนานๆแอนจะได้กินนะ ผัดกะเพรานะคะ นานๆจะได้มีใบกะเพรากินนะคะ ปกติแล้วจะกินใบโหระพาทุกคน คราวที่แล้วชีวิตปกตินะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่มีก็ทานได้ทุกคน เดี๋ยวผัดหมู